สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวยูสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักหนาม ที่สาวยูถืออยู่เนี่ยคือยอดผักหนามยอดอ่อน ที่เฮาเอาไว้ถ้าลวกกินกับป่นกับแจ่ว ไว้ถ้านึ่งกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่อยู่ด้านหลังสาวยูนี่ค่ะ นี่คือผักหนาม ว่าสาวยูเอามาแต่ไส สาวยูเอามาแต่ห้วยค่ะ เอาเหง้าเขามาแล้วก็มาปลูกเนาะค่ะ สาวยูจะให้บ่าวต้อมเนี่ยตัดให้ค่ะ ตัดออกเลยค่ะ คือเฮาตัดเขานี่แหละค่ะ จากโคนต้นเขาขึ้นมาเนี่ย อยู่ประมาณคืบหนึ่งให้ห่างที่เฮาตัดแล้วนะคะ เพื่อให้เขาแตกแหนงอีกเทื่อนึง เดี๋ยวจะให้บ่าวต้อมตัดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตัดออกเพื่อว่าเฮาจะได้เก็บง่าย แล้วเขาแตกยอดให้เฮาได้กินใหม่หลายขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดแล้วผักหนามก็สมชื่อเนาะค่ะ เขาเป็นหนามตามใบตามลำต้นนี่หลายเลย ถ้าเฮาตัดออกเฮาก็จะได้เก็บง่ายขึ้น ดูแลได้ง่าย ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ขังน้ำใส่ได้ง่ายนะค่ะ วิธีดูแลผักหนามก็บ่ได้ยากค่ะพี่น้อง แล้วก็วิธีปลูกเขาก็จะปลูกเหมือนบัวนี่แหละค่ะ เหมือนไหลบัวเนาะค่ะ เขาจะขยายพันธุ์เหมือนไหลบัวออกนำฮากแล้วก็นำโคนต้นเขา ที่สาวยูว่าโคนต้นใหญ่เนี่ยบ่ให้ตัดจำแฮง ให้ห่างจากโคนขึ้นมาสักประมาณคืบหนึ่ง เพื่อให้เขาแตกยอดขึ้นมาอีก ถ้าเฮาบ่ตัดบ่ดูแลเขา เขาก็จะฮกเก็บยอดอ่อนได้ยาก แล้วก็โคนต้นใหญ่เขาต้นแม่เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าเฮาตัดลงมันก็เก็บได้ง่าย ดูแลได้ง่ายค่ะพี่น้อง